ยังจำได้ไหมเอ่ยหลักการทานอาหารเช้าเนาะ เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ออกก่อน นะคะก็คือเราเริ่มต้นด้วยน้ำผักผลไม้ปั่นถัดมาถ้าเราจะทานกลุ่มคาร์โบไฮเดรตวันนี้เนี่ยเอ่อเป็นมันเผานะเป็นมันหวานเนาะเป็นมันเผามันปิ้งนะคะนะคะ ก็เทียบได้กับขนมปังโฮลวีตประมาณหนึ่งแผ่นเลยทีเดียวนะคะก็พอสมควรอยู่เนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวพอเราทาน กลุ่มคาร์โบไฮเดรตแล้วเนาะ นะคะ เราก็จะมาทานไข่ลวกนะคะไข่ลวกวันนี้ก็เป็นไข่ที่บ้านเลี้ยงเองก็จะใบเล็กหน่อยก็สามก็สามฟองพอหลังจากทานไข่ลวกเรียบร้อยเราก็จะปิดท้ายด้วยสิ่งนี้ ก็คือเป็นกาแฟดำนะคะกาแฟดำเนี่ยสำหรับบางท่านอาจจะใส่น้ำผึ้งลงไปเพื่อให้หวานขึ้นมานิดนึงนี่ก็แล้วแต่เนาะแต่อาจารย์ช่วงหลังก็ไม่ได้ใส่น้ำผึ้งแล้วนะคะก็เป็นกาแฟดำและเราเพื่อทำให้เราแบบ ลดการกินจุกจิกเนาะขอแนะนำให้ใส่สิ่งนี้ค่ะอบเชยผง อบเชยผงนะคะชินนามอนนั่นเองนะคะ ชินนามอนซางนะ ใส่ลงไปกับกาแฟดำ ท่านบอกมันคือผงพะโล้ใช่ไหม มันคือตัวผงผงที่อยู่ในพะโล้ค่ะ แต่ว่าพอมันอยู่กับกาแฟแล้วมันก็โอเคนะคะแต่สำหรับบางท่านยังไม่โอเคเรื่องเรื่องเรื่องกลิ่นเนี่ยเอ๊ะรู้สึกไปกินเหมือนกินพะโล้ด้วยอะไรเงี้ยก็ลองเติมดูแล้วจะเข้าใจค่ะแต่สำหรับอาจารย์จะถือว่ามันโอเคมาก ใส่ลงไปค่ะ ก็ไม่ได้เยอะค่ะ สองสามเคาะ นี่ค่ะแบบนี้ เห็นไหมฮะ สองสามเคาะแบบนี้ เนี่ยแล้วก็พอคนให้เข้ากัน เนี่ยก็ดื่มได้นะคะเพราะนั้นอย่าลืมเรื่องการเรียงลำดับอาหารนะคะหนึ่งน้ำผักผลไม้ปั่นค่ะเน้นฝั่งผักนะคะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งผลไม้เป็นเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญผลไม้ต้องไม่สุกและไม่ใช่ผลไม้ที่หวานนะคะ ถัดมาค่ะ ก็เป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตขนมปังโฮลวีตก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นกินข้าวก็ได้นะเนี่ยกินข้าวกับข้าวก็ได้เพราะอันนี้จานนี้ถ้ามองนะถ้าหลับตามองนะ มันคือข้าว กับไข่ต้มไหม <laughs> เนี่ยเหมือนกินข้าวกับไข่ต้มไหมอ่าแต่อันนี้มันคือมันเนาะมันคือมัน นะคะแต่มันหวานนี่คนใช้ลดน้ำความอ้วนลดน้ำหนักกันเยอะนะเพราะว่า พลังงานเนี่ย ค่อยๆปลดปล่อยออกมาเพราะว่าทำไมถึงต้องเป็นพวกกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนในวิธีดูไม่ยากค่ะ มันคือมันยังหน้าตาเป็นของที่มันเป็นมาอยู่อย่างเช่นมันมันก็เป็นหัวหัวอะไรเงี้ยนะ กลุ่มหรือว่าเผือกอะไรเงี้ยนะเออหรือว่ากล้วยเป็นลูกๆเนี่ยกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยคือเขาจะมีพวกไฟเบอร์นะคะที่มันจะคอยซับน้ำตาลเวลาการย่อยมันจะย่อยช้าอิ่มนานนะฮะคือถึงถึงเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก็คือ มันย่อยได้ช้า อิ่มนานแล้วกว่าจะปลดปล่อยน้ำตาลออกมาเนี่ยมันจะปล่อยช้าๆน้ำตาลก็ไม่ท่วมเลือดถ้าน้ำตาลมันท่วมเลือดมากๆเนี่ยร่างกายเราก็จะย้ายน้ำตาลเอาไปเป็นไขมันมันก็อ้วนนั่นเองแต่ทีนี้พอค่อยๆปล่อยน้ำตาลมาเราก็ใช้พลังงานไปเรื่อยๆมันก็ไม่อ้วนนั่นเองนะคะ แล้วก็มาปิดท้ายนะคะของที่ย่อยได้ช้านะอันนี้คือเรียงลำดับการย่อยนะนี่ย่อยย่อยย่อยได้ไวมากนะผักผลไม้ปั่นนี้คือแบบครึ่งชั่วโมงหายแล้ววืบแล้วนะฮะ อันนี้ก็ ประมาณสัก สาม สามชั่วโมงนะ สามสี่ชั่วโมงสังเกตคนเรากินข้าวมา สามสี่ ชั่วโมงจะเริ่มหิวแล้วแต่พอมีโปรตีนเข้าไปด้วยปุ๊บนี่โปรตีนนี้จะอยู่ สี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะบางคนอยู่ได้ถึงแปดชั่วโมง เอ่อไข่ใช้เวลาย่อยที่นานกว่าเพราะฉะนั้นก็ทำให้อิ่มนานถึงมื้อเที่ยงก็จะยังไม่หิวมากไม่หิวงกไม่หิวลกๆนะคะ แล้วก็กาแฟสำหรับใครที่ยังอดไม่ได้นะคะก็เอามาปิดท้ายแต่ถ้าไปกินคลุกกันไปเลยเนี่ยกาแฟเนี่ยจะเป็นตัวพาแคลเซียมทิ้งไปจากมื้ออาหารได้นะสำหรับคนที่ แต่ไม่ได้พาทิ้งทั้งหมดนะคือคือมันทิ้งได้บางส่วนแต่ว่า คนที่ต้องการ แคลเซียมให้อยู่เยอะๆอย่างเช่นพวกสตรีวัยทองอะไรเงี้ยก็ไม่ควรเอามาปนในมื้ออาหารนะหรือว่า เรื่องของกาแฟเนี่ยให้เว้นห่างจากหลังทานอาหารแล้วสักสิบห้านาทีไปเลยก็ยิ่งดีนะอ่าใครไม่มีเวลาจะกินต่อๆกันไปก็ได้นะแต่ให้เรียงลำดับแบบนี้นะคะโอเคไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย